โอ้โห นี่พระเอกของเราครับ สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่เดิมครับ โอ้ยงานใหญ่ครับพี่น้อง
แต่ว่าถ่ายยูทูบ
<laughs> โอ้ยมาได้จังหวะเหมาะพอดีเลย โอ้ยยักษ์เขียวต้องดึงเกาะไว้อะ จมมิดด้ามเลยครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอด สุดจัดเลยพี่น้องเลย หลุดลายครับหลุดลาย อุ้ยแม่แม่ไปแม่ไปแล้วแล้ว ยกหน่อยดีกว่ามั้ง โอ้โห อ่าเขาสื่อสารกันอยู่ครับ โชเฟอร์แมคโครคุยวอใส่กันครับ อ่าต้องเปิดช่วย ยกนิดนึงโอเค เดี๋ยวดูวิธีการครับ บ่อใหญ่เขาทำยังไงกัน หาที่ดันก่อนพี่น้องเลย เอา โชเฟอร์บอกให้ตักออกเลย ลมแรงเลยนะครับ ว่ากันไปว่ากันไป นี่ บรรดาโชเฟอร์ <laughs> บรรดาโชเฟอร์หกล้อทั้งหลายแหละไทยมุงครับ <laughs> ภารกิจของยักษ์เขียว สองตัวนี่ครับ Sk สองหก กดไว้ไม่งั้นล้มแน่ ล้มแน่นอนครับ สเปคนี่แน่นอนจริงนะคันนี้ขอบอก สุดยอดครับ โอเคงัดระเบิดมาแล้ว อันนี้ก็ง่ายขึ้นแล้วครับเดี๋ยวโกยออกตูดเลย เสียงลมแรงหน่อยนะพี่น้องนะ สองหกสองร้อยหกสิบเป็นตัวกดครับ Sk สองร้อยนี่เป็นตัวควักดินออก หลุดลายครับ ลายแข็งหลุดลายแข็ง เอารถหนักกันเนาะ ธรรมดาครับ อ่าจะยังไงกันครับสื่อสารกัน ยังไงกันเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราขยับหนีหน่อยฮะ จะเอายังไงกันโอเค ขึ้นลายนู้นไปดันตูดแน่นอนหรือยังไง มาแล้วครับนี่ขึ้นคันบ่อแล้ว โงกเงกโงกเงกครับพี่น้องสุดยอด นี่นะครับนี่ก็เป็นหกล้อของ พวกหมู่กันอีกคนนะ น้องฝ้ายครับนี่ เพิ่งไป จัดแก๊ปซิ่งมา สวยงามตามท้องเรื่องครับเห็นกันไหมครับพี่น้อง ของผมถ่ายย้อนแสงหน่อยนะ เอา เรามาดูกันต่อ จะเอาไงกัน
เดินบุกีมา แล้วคนขับมันอยู่ไหนอะ
จะรีบไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วครับโอ้ไม่ขึ้น โอ้ โอ้ย ไม่ขึ้นเลยครับ ต่อออกอีก เอาครับต้องถึงมือยักษ์เขียวอะ ต้องถึงมือสองหกครับ เอาโดนกูแล้ว โอ้โหสเต็ป เทพเหลือเกินนะ มา เออเดี๋ยวแม่โคเหยียบตาย
เอ๊ะมันทำข่าวอะไรกันเนี่ย
เอา เดี๋ยวดูครับ ต้องให้ถึงมือสองหก โอ้โหล้อฟรี รถดับรถดับหรือเปล่า ต้องให้พร้อมกันครับ อ่ะติดแล้วครับเครื่องติดแล้ว เอา ขึ้นแล้วครับพี่น้องสบายสบาย โอ้โห สุดติงครับ สุดยอดฮะ ภารกิจนี้ต้องใช้ยักษ์เขียวถึงสองคันด้วยกันนะครับเป็น SK สองร้อย กับ SK สองหกศูนย์ แอล ซี นะครับ สุดยอดครับใหม่ๆกันทั้งคู่ฮะ สุดยอดจริงๆ เอาเดี๋ยวเราก็ กลับมางานเราเหมือนเดิม ไปลงล่องเดิมโชว์ดิ <laughs> โชว์แรงหน่อยดิไอ้เหี้ยลงล่องเดิมโชว์หน่อย เอาเอาเอาแน่ รถขึ้นนี่รถขึ้นนี่จัดสามชาหน่อยลูกพี่สามชาหน่อย สามชาหน่อย เอ้ย แน่ <laughs> พวกกันทั้งนั้นครับพี่น้อง ยอด เอาโอเคครับผม อ่ะนี่นี่สำคัญนะวันนี้วันวันนี้มาขึ้นรถพ่วงทำไมเดี๋ยวไม่กลัวยางระเบิดไง <laughs>
ไม่กลัวแล้ว ระเบิดก็ออก
บอกลูกพี่ดิว่าไม่ไหวแล้วลูกพี่ <laughs> โอ้ย เอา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 ว่ากันไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้ฮะว่ามันเป็นยังไงอะไรกันนะ นี่เป็นรถพี่บอยเหมือนเดิมครับ บอย เข้ามาใน ระบบเหมือนเดิมครับ โอ้ยบรรท้ายโคตรใหญ่เลย เอาโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ครับ พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ